สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเดินทางจากซอยจันทน์ 35 นะครับ ถนนจันทน์นะครับ ซอยจันทน์ 35 เพื่อไปวัดไผ่เงินนะครับ จันทน์ 35 จะมีรถแดงจอดตรงรอตรงปากซอยข้างธนาคารกรุงเทพเนี่ยนะครับ แต่เราวันนี้เราจะเดินกันส่วนท่านที่เดิน เราก็ไปแบบผมนะครับ ที่นั่งมอเตอร์ไซค์ไปก็พอไปได้ครับเส้นทางลัดนะครับ เป็นคลิปแบบบ้านๆอีกแล้วครับท่านจากครับทางบ้านโยกเยก ตามสภาพ ที่เห็นเนี่ยครับ สมัยก่อนถนนเส้นนี้ จะมีคนเดินเยอะนะครับแต่ช่วงหลังนี้มีรถส่วนตัวเยอะหรือเปล่าไม่รู้รถมอเตอร์ไซค์ ไม่ค่อยมีคนเดินครับแถบนี้ก็มีโรงงาน
เออ ไปถ่ายวิดีโอ เออ
มีเสียงแทรกเจอเพื่อนทักทายนะครับ
ไปเลยไปเลยบ่เป็นหยังหรอก
โลกมันกลมนะครับบางทีเราเดินอยู่ใน นี่ครับจะมีรถมีแดง1272หรือเปล่าครับ ของออกทะลุตัวนี้จะออกไป วัดไผ่เงินครับเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้นี่ครับเลี้ยวซ้าย
จัน 43
ตรงไปก็ซอยอยู่ดีถ้าเลี้ยวขวาก็ไปถนน ซอยจันทน์ 43นะครับ43ทางเข้า คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับ คือผมตัดต่อเพราะว่าการถ่ายภาพบางที ผมเดินถ้าถนนไม่เรียบมันจะติดโยกเยกคือไม่มีไม้กันสั่นผมเลยตัดออกให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่า ขนาดผมดูยังลายตาเลย แต่ท่านผู้ชม คือ ต้องขออภัยนะครับคือผมไม่ได้มีไม้กันสั่นไปช่องใหม่ๆผู้ติดตามก็ระดับหลักร้อยอยู่นะครับ มี จันทน์ 43 แยก 13นะผมอ่านภาพที่ยังอ่านทันว่า13หรือ18นะ จันทน์ 43 นี้มันเข้ามาตรงแถว ออกจันทน์สะพาน2ใกล้ๆกันนะครับ เข้ามาตรงนี้ซอยนี้เจริญมากนะครับ มีโรงงานเล็กๆน้อยๆแล้วมีโรงงานเกี่ยวกับอะไรตาเด็ก คนอ้วน ด้วยนะครับก็มี ผมจำได้เมื่อ10 20 30 ปีที่แล้ว มี พนักงานโรงงานเยอะแยะเลยครับเดินแทบอาทิตย์แน่นมาก เมื่อคนเยอะมิจฉาชีพก็เยอะนะครับช่วงนั้นนักล้วงกระเป๋า พวกอะไรต่างๆพวกตกทอง เพื่อนผม เคยโดนตกทองนะ มันมียาป้ายต้องระวังนะครับพวกนี้ครับขนาดในวัดนะครับ นี่ครับตรงข้ามนี่ก็เป็น โรงงานอะไร น้ำยาห้อยน้ำ ปรุงอาหารตาเด็กอะไรสักอย่าง ปูนนะครับ เดินเลาะด้านฝั่งนี้นะครับ ครับรถเมล์แดงวิ่งจาก ระหว่างบางรักมานะครับ เลาะป้อมตำรวจนะครับ ไปก็เป็น อันนี้แหละครับ โรงเรียนกำลังเลิกพอดีนะครับพอดี 5:30นะครับตอนที่ผมไป มีโรงเรียนตัวนี้นะครับ เป็นวันศุกร์นะครับเป็นจะมีวัดทุกวันศุกร์ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะจบ เป็นตอนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็เข้าไปตลาดเดี๋ยวผมจะทำต่ออีกนะครับ ก็เป็นจะได้ไม่ยาวคลิปนี้ก็กราบสวัสดีด้วยครับ ขอบคุณท่านที่มารับชมภาพโยกเยกกระตุกก็ขออภัยครับสวัสดีครับ